สวัสดีครับ เดี๋ยวพาวิทยากรชื่อดังนะครับ มาซ้อมป้องกันเหตุนะครับ นี่
แผนเผชิญเหตุ เวลาเจอเหตุการณ์จริงๆ ต้องทำไงอะไร
ซ้อมแผนเผชิญเหตุใช่ไหม ส่งเด็กไปสุราษฎร์ธานีครับ
ไม่หรือใด ข่าวนะครับ สมมติเหตุการณ์คือรถมันล็อกอยู่ด้านในนะครับ คนอยู่ด้านนอกก็คือ ใครก็ได้ กดตรงนี้ เด้งออกมา บิดขวา มันจะดัง เราต้องรอประมาณ 10 วินะครับ ให้ประตูเปิดนะครับ รอถ้าประตูแง้มออกมานะครับกำลังลงมาใช่ไหม ใช้แรงนิดนึงนะ ประตูถึงจะเปิดได้ครับ ต่อไปนะครับ ประตูเปิดนะครับ ในรถจะมีถังดับเพลิงอยู่ 2 จุดนะครับ คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ วิธีการใช้เดี๋ยวอธิบายตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมมีจุดเขียว อันนี้คือใช้ได้ มันจะมีการจับ ถอด แล้วก็สายใช่ไหมครับ สายนะครับ กดด้วยนะครับ สาย อย่ากดค้าง เปิด เปิด ครับ มันต้องเปิดด้วยนะครับ เวลาใส่ ต้องที่ใส่ที่ต้นเพลิงนะครับ ไม่ใช่ไฟมันลุกอยู่เงี้ย แล้วก็ไปฉีดเงี้ย ดับไหม ไม่ดับ เราต้องฉีดที่ต้นเพลิง ฉีดบ่อย ฉีดบ่อย ฉีดบ่อยนะครับ นะ มันถึงจะดับ อันนี้มีอยู่ 2 จุดนะครับ ถังดับเพลิง ต่อไป ขอตัวแทนเสียงผมก็ได้ครับ
ใครนัก ใครมีสติสุดอะ ไม่รู้ว่า
มันจะมีอยู่สองหัวแหลมๆ นะครับ เวลาเจอเหตุไม่ต้องตกใจนะครับ บางคนจับได้จะทุบอย่างเดียวเลย ใช้แรงทุบๆ อย่างเดียว มันไม่แตกให้นะ เนี่ยการทุบ ใช้ข้อมือเนี่ย เวลาทุบทุบตรงกลางมันไม่ค่อยแตกง่าย มันจะแตกยากนะครับ เนี่ยทุบตรงมุมกดลงแบบนี้ ลองไหมครับ ยังเนาะ แล้วแต่ของเขา และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีคัตเตอร์ อันนี้เขาเรียกคัตเตอร์เนี่ย เวลาเรานั่งมันจะมี belt เข็มขัดนิรภัยนะครับ เวลาเราดึงตกใจดึงไม่ออก เราสามารถใช้คัตเตอร์เนี่ย เกาะแล้วดึงดึงดึงเนี่ยมันจะขาดนะครับ อันนี้ใช้ในเหตุการณ์ที่ว่าเราออกไม่ได้ ใช้ตัวนี้เคาะกระจก แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยคัตเตอร์ตัดสาย belt นะ ต่อไปครับ ข้างหลัง นะครับ เอาใหม่นะ
พี่เจนั่นแหละ
เปิดขึ้น ดันลง ผลักออก
ไอ้นั่นไง
นะครับ ประมาณนี้
อย่าไปเปิดเล่นนะลูก
นะ
รถวิ่งอย่าไปเปิดนะ
ที่เขาปิดไว้ก็คือป้องกันเวลาไปพาเด็กน้อยไปทัศนศึกษานะครับ แล้วเด็กน้อยมาเปิดเล่นนะครับ ก็เลยปิดไว้อย่างนี้ นะครับ สุดท้ายก็คือข้างหลัง ข้างหลังไม่ใช่ที่นั่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราโตแล้วก็สามารถ ดูแลเองได้ ข้างหลังเป็นที่พักผ่อน ไม่ใช่ที่นั่งที่นอนนะครับ ก็คือที่เรามานั่งพักผ่อนเหยียดขาหรืออะไรนะครับ
ตัวนี้ไม่คุ้มเลยผู้เสือนอน
นะ สุดท้ายจริงๆก็คือ belt มันจะมีให้ทุกที่เลย ตรงนี้จะไม่มีใช่ไหมเพราะว่าเอาไว้นั่งพักนะครับ belt มันจะมีที่นั่งทุกที่เลยนะครับ ให้เราคาด belt เวลาเดินทางนะครับ สุดท้ายแล้วขอให้เราเดินทางปลอดภัย มีใช่